มันเป็นสาหร่ายแดงแบบนี้นะคะ ตัวนี้เพิ่มคอลลาเจนมา เพิ่มคอลลาเจนกับวิตามิน B นะคะ เพิ่มเข้ามา อันนี้390 บาท เป็นเวนิต้าแบบนี้นะคะ เม็ดมันจะเป็นอย่างสีทุกคนค่ะ อันนี้หนูกินเบิร์ดแล้ว อันนี้หนูเริ่มกินแผงใหม่นะทุกคน นี่เม็ดมันจะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ ก็คือ1เม็ดนี่ถ้าแบ่งเป็นแคปซูลก็จะได้2แคปซูลนะคะ ก็คือใส่ไปในเต็มๆ1เม็ดตัวนี้เลย ได้15เม็ดนะทุกคนค่ะ390 บาท กินได้15วันเลยนะคะ กินวันละ1เม็ดนะคะ อันนี้ส่งฟรีตั้งแต่กล่องแรกเลยนะคะ เปิดอะไรไว้อะ อันนี้เป็นโลชั่นเต้าหู้โสมเกาหลีนะคะ
อะไรนะ
นี่เป็นหัวเชื้อผิวขาวตัวที่หนูทาทุกวันนะคะทุกคน อันนี้290 บาท ตัวนี้ใช้ดีมากเหมือนกัน แต่ก่อนหนูทาตัวนี้หนูไม่ได้กินตัวนี้ กินบ้างไม่กินบ้างนะคะ ตัวนี้ พอมากินตัวนี้แล้ว
อะไรอ่ะ
ทาตัวนี้มันจะเห็นผลดีนะคะ โอ๊ย
ย
อะไรอ่ะ บ้องที่มันอยู่ตรงไอ้ทางมานาใช่ไหมทาง
ยายยังอ่ะ
แมงบ่งทุกคนค่ะ
แน่นอนว่ามันต้องอยู่
หลานมาตนาค่ะเอาแมงบ่งมาทอ
ตรงไหนแน่นอน
เอากันไม่กลัวเหรอ
ก็ตกใจอยู่นิดนึงตอนมา
ตกใจอยู่นิดนึง
เฮ้ยอย่าจะไปเลยอย่า
พูดปุ๊บหยิบมาเลย แม่หนูวิ่งไปเอาอยู่ข้างบนบ้านนะเมื่อกี้เนี่ย
แม่เอ๋เดี๋ยวก็ทำแมงม่วงมาฝาก
อาหารผิวมี ไม่เอา
ทอดกรอบ
อย่าเอามานะ
เด็กกลัวไงก็กลัว
อาหารผิวมีโปรไหมคะ อาหารผิวมีโปรโมชั่นอยู่นะทุกคนค่ะ
เอามาฝากหน่อย
อาหารผิวมีโปรโมชั่นอยู่ ถ้าซื้อ3กล่อง 4กล่องอยู่บอกมัน หนูจำราคาไม่ได้ทุกคน มันเปลี่ยนโปรทุกวันนะคะ ทุกคนค่ะโปรนะเปลี่ยนทุกวันเลย ก็คือราคาถูกลงกว่าทุกวันทุกวันเลยนะคะ ก็จะมีโปรคุ้ม โปรสุดคุ้ม โปรสุดฮิต โปรประหยัด อันนี้ไปให้ลูกค้าไปเลือกเอานะคะ เดี๋ยวหนูจะปักหมุดหน้า Facebook นะให้ ตอนนี้ก็จะเป็นกันแดดที่หนูใช้นี่แหละ กันแดดของหนูนะทุกคนค่ะ แบรนด์ของหนูทุกตัวเลย นี่มันเบียบแล้วมันจะออกมาแบบนี้
มาดิ
นี่กันแดดนะคะทุกคน ตัวนี้เนื้อเป็นสีขาวใช้ดีมากทุกคนค่ะ มันจะซึมเข้ากับผิวแบบนี้เลย มันจะทำให้หน้าใสนะคะ น้องเออยู่บ้านแม่นบ่ค่ะ แม่นค่ะ เออยู่บ้าน เออยู่บ้านปุ๊บค่ะทุกคนค่ะ หนูอยู่บ้านปุ๊ปปั๊บ ส่วนตัวนี้ที่มันหมดนะคะทุกคนค่ะ ตัวเซรั่มกับตัวครีม อันนี้ล็อตที่5แล้ว หมดไปแล้วนะคะ นี่เป็นตัวที่หนูใช้นะทุกคนค่ะ โอ้
นี่เห็นไหม
อันนี้หมดไปแล้วนะคะ หมดขวดไปแล้ว ส่วนอันนี้เป็นกันแดดตัวเดิมนะคะ กันแดดล็อตแรกจะเป็นขวดแบบนี้ อันนี้คือตัวที่หนูใช้นะทุกคน ก็เปลี่ยนล็อตนะคะ หมดล็อตแบบนี้แล้วหนูก็เปลี่ยนมาเป็นขวดแบบนี้ มาเป็นกระปุกแบบนี้นะคะ จากแบบนี้มาเป็นแบบนี้นะคะ แต่เนื้อก็คือพัฒนามาจากแบบเดิมเลย อันนี้น่าจะกันแดดนี่โอ้ย โอกาสห่วย ตีได้แบบนี้ คนหนูกลัวแมงมุมมากจริงๆ เอาครับอย่าเอามันมานะ
เอามันไปทิ้งในที่ฝังมัน
เฮ้ยสวัสดีพี่ป๊อปด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ป๊อปมากๆเลย พี่ป๊อปนี่แหละนะคะ ทุกคนที่ส่งเสื้อตัวนี้ให้หนูนี่ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อยากเห็นตัวอย่างสบู่ค่ะ เอาหนูต้องไปเอาในห้องน้ำมาให้เบิ้งมันบ่นี่ เอาหนูจะเดินไปให้ดูเลยทุกคน เอาพอแล้วอาบน้ำตัวนี้ทุกคน มีคนเข้าห้องน้ำนะคะ อ๋อ แล้วเข้าห้องพุ่น นี่ทุกคนคะตัวสบู่ของหนู อันนี้เพิ่งแกะก้อนที่2นะคะ นี่มันจะเป็นแบบนี้นะคะ สบู่รวมผักเขียวนะคะ จะเป็นก้อนสีใสๆชมพูแบบนี้ไม่ชมพูว่าจะเดี๋ยวเห็นนั่นเล็บเจ้าของวางไว้สีชมพูว่าสันทุกคนค่ะ สีใสๆสีฟ้าแบบนี้นะคะ เป็นฟ้าออกเขียวๆแบบนี้ อันนี้ใช้ดีมากทุกคนค่ะ นี่ อันนี้เป็นสบู่ฟอกตัวของหนูเอง หนูเอาออกจากขวดเมื่อกี้นี่ นี่ เป็นสบู่ลูกพีชนะคะ นี่สบู่ฟอกตัวแบบนี้ สบู่อาบน้ำสูตรลับวิตามินซีเข้มข้นนะคะ ของหนูเอง อันนี้ก็ใช้ดีเหมือนกันนะคะ อันนี้หนู เอาใส่ขวดแบบนี้ สั่น ใส่ นี่เป็นสบู่ล้างหน้านะคะ นี่ กล่องมันจะเป็นแบบนี้ทุกคน แมลงอะไรคะ แมงบ่งค่ะ เล็บดูด้วยนี่ เล็บหนู แมงบ่ง ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ล้างมือก่อน สายแนนไปใส่เห็นเด้ค่ะทุกคนค่ะ ถือขนมย่างเฮิรนอยู่นั่น
มาคุณพ่อ
โอ้ยขึ้นห้องไปยังรู้ห้อง
ไปเปิดเองแล้วนะ
เปิดแอร์นอนในห้องเฮ็ดหยัง ลูกครับ
ค่ะ แล้วเราจะมา
หืม ปังมากขอบคุณนะคะทุกคนค่ะ ขอบคุณสำหรับหัวใจด้วยนะคะพี่ป๊อปเสื้อสวยจริงๆน่ารักดีด้วยค่ะขอบคุณนะคะ เสื้อสวยจริงๆนะคะทุกคนหนูใส่บ่อยมากเลย ตัวนี้หนูใส่บ่อยเกือบทุกวันเลยนะคะซักมือนี่ใส่มืออื่นซักแล้วก็ใส่อีก เพราะมันใส่สบายนะคะขอบคุณพี่ป๊อปมากๆเลยนะคะมันใส่สบายนะทุกคน หนูก็เลยใส่บ่อย เดี๋ยวหนูเมียนแนวกินก่อน
ว้าว
บราวนี่นะคะ F เสื้อนะพี่เอ๋ F ไม่ได้ F ไม่ได้มีตัวเดียว ของมาวันไหนคะอยากลองค่ะ สินค้าที่หนู บอกอยู่ตรงนี้นะคะมีทุกตัวพร้อมส่งทุกตัว นอกจากตัวเซรั่มบำรุงผิวหน้า นอกจากตัวนี้นะคะแล้วก็ครีม นี่ เซรั่มกับครีมอันนี้หมดนะคะนอกนั้นพร้อมส่งทุกอย่างเลย อันนี้อาหารผิว390 บาท ตัวนี้เป็นโลชั่น หัวเชื้อผิวขาว290 บาท อันนี้เป็นกันแดดนะคะ390 บาท แล้วก็จะมีสบู่ล้างหน้าก้อนละ150 บาท2ก้อน300ส่งฟรี2ก้อนหรือ3ก้อนละ3ก้อน ว้าหนูจื้อบ่ได้ทุกคนขาโปมันเปลี่ยนไปซุมื้อแม่ ทุกคนดูกันแดดหนูนี่ หนูใช้หมดไปนะคะทุกคนใช้หมดไปเยอะมากอันนี้คือส่วนหนึ่ง อันนี้หมดไปแล้วนะทุกคนค่ะ อันนี้ก็คือกระปุกใหม่ ก็หมดเหมือนกัน นี่ก็หมดไปแล้วนะคะเกลี้ยงตับ อันนี้คือเพิ่งเปิด ใช้ได้ อาทิตย์หนึ่งมั้งคะเหลืออยู่นิดนึง กันแดดก็ใช้ดีนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวหนูจะปักหมุดหน้า Facebook ให้นะคะ อาหารผิวทำให้ผิวขาวไหมอาหารผิวนะคะจะช่วยให้ เรา คนที่เป็นสิวที่หลังเยอะๆสิวอักเสบที่หน้าเยอะๆผิวตัวผิวหน้าไม่เท่ากันแล้วก็ผิวตัวผิวหน้าไม่ออร่านะคะ กินตัวนี้แม่ ตัวนี้จะช่วยเรื่องผิวขาวของหนูเน้นเรื่องผิวขาวผิวใสนะ